กรณีที่ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดชอบชำระค่าส่วนต่าง ค่าขายขาดทุนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์ จะต้องเป็นกรณีที่ผู้เช่าซื้อยังไม่ได้มีการค้างค่างวดและค่าติดตามค่าทวงถาม หรือหากมีการค้างค่างวดค่าติดตามค่าทวงถามแต่ผู้เช่าซื้อได้ชำระให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ ก่อนได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาหรือ ก่อนครบกำหนดเวลาในหนังสือบอกเลิกสัญญาถูกต้องครบถ้วน ก่อนจะส่งมอบรถคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อเพราะส่งไม่ไหว แม้ข้อเท็จจริงไฟแนนซ์ผู้ให้เช่าซื้อจะให้ผู้เช่าซื้อเซ็นเอกสารมอบรถ โดยมีข้อความระบุว่าหากไฟแนนซ์ผู้ให้เช่าซื้อนำรถออกขายทอดตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ผู้เช่าซื้อจะต้องรับผิดชอบส่วนที่ขาดหรือไม่ก็ตาม อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสองสามเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย่อมถือว่าเป็นการส่งมอบทรัพย์ที่เช่าซื้อคืนก่อนผิดนัด ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดในค่าขาดราคาหรือค่าส่วนต่างจากการขายทอดตลาด กรณีนี้หากยังมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายมาอยู่อีก ผู้เช่าซื้อก็ต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดี เพื่อให้ศาลพิพากษายกฟ้อง อ้างอิง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสองสามเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ